ย้อนเกิดมาโดนเลยเขา อยากกินอยากเล่า
สิบหกเพลงรวดครับในอัลบั้มเดียวเลย
ทางเคยเฮาเอาไว้เคีย
ในภายในสามนาที
ดิน สามเพลงแล้ว สโลสเล สุเซมหายุพิน ความหวังพังสิ้นพอได้ยินไอ้เกือบสบอย ที่หักที่หอ หอนหนจนทนบ่ไหว มือแรงวางบ่ขามไว้ ไอ้ขอพอหาจักหน่อย โทรหาให้ดื้อว่ายามเมียผือไอ้ที่จอบลอย ลงมักเด็กหน่อยต้องคอยเอาใจเจ้าหนอ เอิ้นปัดน้องวอ สวยท้อนทุกสันเต็มที่เอ้า ห้องเช่าห้องนี้พี่จะ ค่าเช่าเดือนก่อน
พี่ เดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้ดู เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดูย้อนหลังนะ
พี่เป็นคนเช่า
เดี๋ยวลงช่องผม
แต่เขา เป็นผู้มานอน แต่พอเจ้าจร ป่าค่อนก็เห็นคนดี ผู้ชายคนนี้ยังเป็นคนดีของเธอ ถึงผิดไปบ้างยังเออแต่ใจรักเธอนั้นยังคงดี เข้าบ้านบ่ได้น้องยังไงอยู่ทุ่งนาทั้งปี หากอายเข้าใจแน่นี้มือถือของพี่ยี่ห้อยานดี
ประมาณสิบสี่แล้ววะ
ไปทั่วเราเองครับ ผมไปนำมาแล้วมันสิบหกครับ เจ้าเจ้าก็ไปเบิ่งนี่หันละก็ไปไปเปิดที่เดียวขอเอากันแล้วกัน
เออ นะครับขอบคุณที่หนึ่ง
ขอบคุณเอฟซีที่เดินทางมาจากพัทลุงครับ
คุณนับที่แรกสิบหกอยู่ นับมาอีกเหลือสิบสาม
เออ เดี๋ยวแกเดี๋ยวแกถึงเป็นมาครับแต่ว่าไม่มีสองสองแห่งเลยวะผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนดีของเธอ ถึงผิด
ถึงผิดไปบ้างยาเบอร์
ไปบ้างนะ แต่ใจรัก
ใจ